คำเตือน
นั่งทางใดดี
สูตรคำนวณตัวเลข
ได้
ลม
ได้
สนะออก
พัด
มาจาก
ก็เบิ่ง
อ่ะได้
ความน่าจะ
ได้ไหมล่ะ
ได้ได้ได้นี่ล่ะนี่ล่ะยายได้ได้ได้จ้ะ
เป็น เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแต่ละประเทศ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใด ๆ
หกหกแปดก็โดนแล้วเด้อบ่ออก ป๊าดเฮ็ดตัวใหญ่แท้ท่านผู้ชม สองสามสี่ห้า ศูนย์เก้าเพิ่นมักใหญ่ตั่ว เก้า ใช้สีแดงก็สีแดงมาขีดเพิ่นมักแดง
วงกลมทุกอันโลดยาย
เอา เอาหมดนี่ล่ะท่านผู้ชม มักหมดคุโตเอาโลด อยู่ในนี้
เนาะซื้อเบิดเลยแม่
อืม นี่เด้ นี่เด้ นี่
อืม
นี่ มาแปลก เอาบอกท่านผู้ชมแหน่มึง
ค่ะท่านผู้ชมคะสรุปเก้าชุดของคุณยายมาแล้วนะคะเด็ดๆเลยเด้องวดนี้ระวังเด้อค่ะ
เอาแม่นางขอ เอาแม่นางขอเอา ขอเด้อ ให้ทั้งบนทั้งล่างเด้อ
อ่ะ เจ็ดหก หกแปดสองสาม สี่หกหนึ่งแปดสี่ห้า แปดห้าห้าเจ็ดศูนย์เก้านะคะท่านผู้ชมค่ะแอดชอบนะคะ
เนี่ยอาบน้ำหนาว
เอาอีกแล้วแอดชอบอีกแล้วเด้ออ่ะ เอาไปเป็นแนวทางนะคะ ก็วิเคราะห์ไตร่ตรองดูนะคะ
เนี่ย บนล่างเด
จ้อเน้นนะคะตามที่ตัวเองชอบนะคะท่านผู้ชมคะทั้งหมดทั้งปวง
อบัดทีนี้ บ่ต้องพลาดดอกงวดนี้
ตัวเราเองบุญดวงวาสนาเนาะอ่ะขอให้ทุกคน ทุกท่าน เอฟ ซี นะคะมีโชคมีลาภด้วยนะคะ
อืม